ครับวันนี้ก็อยู่กับโอรานทรัคนะครับดูรถเครนนะครับวันนี้ หน้างาน เละนะครับ <laughs> ดินเหนียวครับมันดูเครนใหญ่นะฮะ ครับ นี่ ไปได้หรือเปล่านะครับ แบบนี้ ได้ไหม อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับ อืม แล้วรถโม่จะไปยังไง <laughs> เออโอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม นี่ อย่างนี้ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับเราไม่อยู่ โอ้โห ล้อมันใหญ่ครับ <laughs> รถโม่จะไปยังไงวะไง <laughs> เออ เข้าเลนผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อ่าเปลี่ยนเลนแล้วสบายนะครับ โอ้ แม่ที่แรกจะเอาเทรลเลอร์เข้าไปก่อนครับ <laughs> ก็เรียบร้อย <laughs> โอ้ขนาดรถล้อใหญ่ก็ยัง จมนะครับ อันนี้มันแรงครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นี่ครับเป็นดินเหนียวนะครับ เหนียวเลยแหละถ้าฝนตกนี่ก็คือ เดินไม่ได้ครับคือติดรองเท้าเลยนะครับ ตอนนี้ ยังดีมีแดดนะครับอันนี้ก็ ประมาณบ่ายสามนะครับ มันแดดทั้งวันนะมันก็เลย พอได้นะครับแต่ถ้ามาตอนเช้าก็น่าจะ ยากนะครับเดินก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะครับดูน้ำ <laughs> เป็นดินเหนียวนะครับผม เหนียวแบบนี้ รถเครนจะรถรถโม่จะไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวรอ รอรถโม่มานะครับ กำลังโหลดนะครับนะ ก็ น่าจะมีอะไรดีๆให้ดูนะครับ <laughs> นี่ครับ ลื่นแล้วนะครับข้างใน โอ้ โอ้ดีที่มันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ไปได้สบาย รถโม่มานี่ก็น่าจะ เอ่อ ส่งเอานะครับ น่าจะใช้ความเร็วเอา ดินแบบนี้นะ ถ้าไปช้าๆก็คือ <laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ทัน จมนะครับ สภาพดิน ข้างในก็ โอ้ นู่น <laughs> น่าจะจมหนึ่งล้อนะครับ จมล้อซ้าย ล้อหลังนะครับ ก็ รถหนักนะครับ <laughs> เขียน หน้างานนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ ครับ โอเคครับ กำลังมาครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ดูรถเคนตั้งลำกันก่อน <laughs> ก่อนที่รถโม่จะมานะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานไทยลาว ไทยลาว <laughs> นะครับ แห่งใหม่นะครับ ใน จังหวัด หนึ่ง <laughs> พูดได้ไหม จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็กำลัง ก่อสร้างนะครับผม เอ๋ครับ รถโม่มาแล้วนะครับ มา เดี๋ยวไปหาที่ <laughs> หลบ มุมกล้องดีๆนะครับ ยืนฝั่งรถก็ น่าจะไม่เห็นนะครับ เรามายืน หลังแมคโครกันดีกว่า นะครับ เอาละครับ ตั้งลำแล้วนะครับ ตั้งลำใส่เกียร์แล้วนะครับ มา เอาครับ ต้องใช้ความเร็วแล้วนะครับ อย่างนี้ นี่ ได้ไหมครับ ตรงนี้ โอ้โห <laughs> ฉลุยเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าวิ่งไปตามรอยรถเครนนะครับ ก็ผ่านฉลุยนะครับ ก็ นี่ โอ้ มีลื่นตลอดทางด้วยนะครับ ดินแบบนี้ ไอ้ห่วง นี่ จะเข้าไปได้ไหมนะครับ รถโม่นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ เขา ชินแล้วนะครับ <laughs> กับเส้นทาง เพราะว่า เททุกวันว่างั้นนะครับ ก็ชินแล้วนะครับนี่ ต้องใช้ความเร็วนะครับ ไปช้าๆนี่ก็คือ อาจจะติดได้นะครับ นู่นนะครับ <laughs> ต้องเอา ให้หนักนะครับควันดำควันแดงออกเลยนะครับ อย่าไปช้านะครับ ดินแบบนี้ ปึ๊ดเดียวเลยนะครับ <laughs> แถวบ้านถึงผมก็เรียกว่า ทังเข้าไปเลยว่าท่าน <laughs> นะครับนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามรับชมช่องโอรันทรัคนะครับ ก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่จะนำเสนอให้พี่น้องได้ได้ ได้รับชมนะครับผมลาไปก่อนครับ